โอเคครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็ช่อง Mrfuseop เหมือนเดิมนะครับนะ วันนี้อยู่ในเกม LINE RANGERS เหมือนเดิมนะครับนะ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาซูมกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับ Star Pass นะครับกล่อง เก้าสิบเก้า อืม ไม่ใช่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนนะครับนะ อ่า แล้วก็นี่นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้เนาะ ก็จะเป็น LINE RANGERS X Son of อ่าว่าอะไรอ่ะ Ogre อะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็บากินะ เอาเป็นว่า X กับบากินะครับ พร้อมจัดโคลาโบรอวันพรุ่งนี้ได้เลยนะครับ เสริมก็จะปิดปรับปรุงตอน สิบโมงนะครับนะ โอเคนะครับ ก่อนไปดูคลิปนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ไปด้วยทุกคนดูกันด้วยนะครับ มา เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ เพิ่งเข้าเกมมาเลยเนาะ อืม รับของกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอดูหน่อยแล้วกันนะ ว่าจะเป็นยังไง อ่า นี่นะครับ สิบโมง โอเค ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับ น่าจะ เอ่อ ปิด สิบโมง แล้วก็เปิด สี่โมงนะครับ น่าจะประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูใน part กันนะครับ คะแนน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับ เอ่อ ของ drop ก็เหมือนเดิมเนาะ ใช่ไหม สึกมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่า ไม่มีนะ โอเคมา นะครับ มากล่องแรก ขนนกมาอย่างไกล ป๊าบ ขนนกเหมือนเดิม ป๊าบ โอ้โห ขนนกสามรอบติด อืม ห้าพัน ตั๋ว ขอตั๋วได้ไหม โอ้โห ห้าพันอีกแล้ว ไอ้ตั๋วยังไม่ออกเลยเนี่ย ขอตั๋วมา ขอตั๋วมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตั๋ว หมื่นห้า ขอตั๋วหน่อยดิ โอ้โห ได้สามเปอร์เซ็นต์ อือหือ แต่ได้เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้สามเปอร์เซ็นต์ โอเคเลย ป๊าบ อื้อหือ แป๊บเดียวเหลือ ห้าพันหกแล้ว ป๊าบ อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว เอาเว้ย เอาเว้ย อุ้ย ห้าแสนเป็นหนึ่งดอก ป๊าบ อืม ห้าพันอีกรอบ จัดว่าไม่เด็ด โอ้โห หมื่นห้า เอามาทำไมนี่ อยากได้ตั๋วนี่ โอ้โห โอ้โหห้าพันเหมือนเดิม อืมหืมหมื่นห้าโอเคเลย เหลือสองรอบมาเหลือรอบเดียวละ มารอบสุดท้ายไปเลย ไม่ไง สรุปนะครับได้มาอันเดียว เจ๋งเลย เดี๋ยวเราดูหน่อยแล้วกันว่าเรา เปิดมาโอเคซีซั่นสิบเอ็ดเนาะ เออ ก็เพิ่งมารู้แหละนะครับว่ามันมีนะก็ซีซั่นสิบเอ็ด นะ โอเคประมาณนี้แล้วกันได้มา รอบเดียวนะครับสามตัวเดี๋ยวเราดูนะครับตอนนี้มีสิบเอ็ดนะครับมาผมจะไม่สุ่มเนาะสำหรับ เทพเจ้าอียิปต์นะครับอันนี้ก็ยังไม่สุ่มแล้วนะครับก็เอาไปเดือนหน้าเลยแล้วกันนะครับ มาอือหือ คนมาตียั่งเยอะเลย โอเคทีมนี้ อ่ะน่าจะเล่นได้อยู่นะครับไม่มีตัวบิน มา ฮึบ ก็ดัดทีมมันก็จะตึงๆหน่อยนะครับ อ้าวไม่มีตัวบินก็แย่แล้วโอ้โห ลืมลืมคนที่เป็นตัวบิน โถ่เอ้ย ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะ พยายามเล่นให้จบ หรือไม่ก็ก๊อป ตัวบินฝั่งนู้นมาให้ได้ไอ้ตัวกันบิน ไปแข่งไป แล้วชี้ก๊อปถึงไหมเอ่ย ไม่ก๊อปไม่ถึงแหละนะครับ ไปยิงไป เราเล่นเหมือนเดิมนะครับเล่น combo hyper เนาะ อืม เอาเว้ยเอาเว้ย โอเคได้อยู่นะครับ ต้องชนะก่อน เอ่อตัวบินจะตีบ้านแตก อ่าเราอยู่ตรงนี้แหละดูตัวบินมันตีบ้าน นะครับ เฮ้ยยังไม่ชนะอีกเหรอ เฮ้ยนานนานนานจังนานจัง อุ้ย อุ้ยแพ้แน่ๆนะครับ แม่งเอ๋ยติดดัตโอ้โห จบเลย จบเลยติดดัตนะครับ อืม บ้านเหลือสองเปอร์เซ็นต์เอาไงวะเนี่ย ไหวไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ย แม่งเอ๋ยติดดัดแม่ง โอ้ยจบละ โถ่เอ้ย ดัดแม่งก็ถึกเกิน โอเค ทีมนี้มีตัวบินแล้วนะ มั่นใจว่าไม่มีละ ไม่มีนี่คือแบบกรี๊ดเลย กรี๊ดเลย โอ้ย ก็ลืมดูเนาะ ลืมดูเลยตายแล้ว โอ้โห โคนี่ก็ ตัว เอาจริงตัวบินนั้นมันเป็นตัวที่ไก่มากนะครับ เฮ้ย แต่ลืมดู โอ้โถยจบเลยนะครับ ตาย โอ้โห พลาดมาอีก เฮ้ย แล้วติดตัวอะไรวะนะ เฮ้ย ไปไฟไปแดก อืม ตาย ตายแน่ อืม เรียบร้อย เดี๋ยวยี่ห้าอะไรล่ะ โดนตบไปดิ หืม โดน โอเค ทีมนี้ หูดาวินชีอีกแล้ว ลองดูแล้วกัน นะ ไหวหรือเปล่า ดาวินชีแม็กนี่น่าเกลียดจริงๆเลย มา เรียกผู้พิทักษ์ออกมาเลย อืม อืม ฝั่งนู้นโดนตันเยอะอยู่ พันมาอีกแล้ว พันมาอีกแล้ว เฮ้ย ทำไมคนในเพชรสามมันใช้ โค้ดนี่มัธยมเยอะจังเลยนี่ เปลี่ยน เปลี่ยน ไม่ต้องใช้ ตัวมันต้านพายุไม่ชอบครับ โอ้โหถึกเหลือเกิน โอ้ยโดนตันอยู่ถึงขนาดนี้ อะไรกันนี่ โอ้ยอย่างนั้นแหละเรียบร้อย อืม แอล ยี่สิบเจ็ดโดนไปดี แตกบอกเลยแตก อือหือ โอเคไม่มีตัวบิน ไม่มีใช่ไหมไม่มีมีตัวกันบิน อ่ะ ถ้ามีนี่ไม่รู้จะพูดงานแล้วนะ อืมความสามารถ ของโคลาโบ อืมเปิดมากดโลเลยเออ อืมโทวะ เฮ้ยทำไมพลาดรัวๆเลยวะนะให้ อืมกดไฟไป อืมเอามาตาไป ปึ๊บยิงไป ตายเถอะ เฮ้ย ติดอะไรวะนะเฮ้ย เกิน โอ้โหโทวะอืม อืมโทวะฝั่งนู้นก็โอ้โห ก็จะโดนค้างมาอย่างเดียวเลยว่ะเฮ้ย ฝั่งนู้นตัว damage ก็ยืนไกลกันแล้วกัน โดนดีเถอะ เฮ้ยน้ำน้ำอยู่ๆตั้งเยอะ ทำไมไม่ตายที เฮ้ยถึกจังว่ะเฮ้ย คนเกาหลีคนนี้นี่มันเอาเรื่องจริง อืมเรียบร้อยยังเรียบร้อยเหอะ โดนทีเหอะ นะดีๆนะโอ้โหโอเค นานเหลือเกิน ป้าบ โอเค อาทีนี้ โอเค ไม่มีตัวบิน มารอบสุดท้าย จัดมาตึงตึง โอ้ย เปิดมาแข่งอีกแล้ว ไม่แข่งอะไรนักหนาวะ โดน อืม ไป กดมากดกลับไม่โดน เอ้ย กดกลับไม่โดนอะไร พูดอะไรเนี่ย ภาษาอะไร อืม โดน โดน เฮ้ย เฮ้ย อืม กดภาษาทำไมล่ะ ไปยิงไปทันไหม โอเค อืม โดนดันไป ไม่ไง เจอโลงหน่อยไหมฮะ ไม่ไง ไม่มีตัว ไม่มีตัวเลยก๊อปมาได้ เฮ้ย หายอยู่แล้ว อืม พัดไป อย่า อย่า เอาไปกินด้วย อืม อัดมุมเรียบร้อย แพ้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าชนะก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะ เพราะฉะนั้น แพ้ไป แอล หก เนี่ย เรียบร้อย อืม ไม่ไง โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้เนาะ ก็หวังว่าคุโรโบที่จะมาในวันพรุ่งนี้จะเป็นธาตุตัวเก่งธาตุไฟแล้วกันนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ไปทุกคนดูกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม